การสังเกตว่าใครบางคนกำลังอิจฉาเราอาจไม่สามารถฟันธงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะความรู้สึกอิจฉาเป็นเรื่องภายในจิตใจที่อาจไม่ได้แสดงออกตรงๆแต่มีสัญญาณบางอย่าง ที่เราสามารถพิจารณาได้โดยเฉพาะถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆและเป็นลักษณะต่อเนื่อง ต่อไปนี้คือวิธีสังเกตว่าคนใกล้ตัวอาจกำลังอิจฉาคุณอยู่ หนึ่ง พูดจาเหน็บแนมหรือประชดประชัน เวลาเราประสบความสำเร็จพวกเขาอาจพูดว่า ดีจังเลยนะได้เพราะดวงล้วนๆเลยมั้ง ถ้าเป็นฉันนะคงไม่เลือกทางนี้หรอก แม้คำพูดจะฟังดูเหมือนชมแต่มีในแอบดูถูกหรือไม่จริงใจแฝงอยู่ สอง ทำเป็นไม่สนใจความสำเร็จของเรา ไม่แสดงความยินดีหรือเปลี่ยนเรื่องคุยทันทีเมื่อเราเล่าข่าวดี พูดลดคุณค่าความสำเร็จเช่น ก็แค่เรื่องเล็กน้อย หรือใครๆก็ทำได้ สาม แสดงตัวเป็นมิตรแต่พฤติกรรมไม่สอดคล้อง ต่อหน้าอาจยิ้มแย้มดีแต่ลับหลังกลับพูดลบหรือไม่สนับสนุนเรา พูดอ้อมๆให้คนอื่นรู้สึกว่าเราดูไม่เก่งจริงหรือมีปัญหา สี่ คอยจับผิดหรือวิจารณ์ มักวิจารณ์สิ่งที่เราทำแม้เป็นเรื่องเล็กๆ ตั้งคำถามในเชิงลบเช่น แน่ใจเหรือว่าทำได้จริง หรือไม่คิดว่ามันเร็วไปหน่อยเหรอ ห้า รู้สึกไม่สบายใจเมื่อเราไปได้ดี มีสีหน้าเงียบลงหรืออึดอัดเมื่อเราพูดถึงความสำเร็จ แสดงอาการกังวลหรือถอนหายใจแบบไม่เต็มใจ หก ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือ กดไลค์เฉพาะโพสต์ที่ดูล้มเหลวหรือน่าสงสารแต่ไม่เคยกดไลค์ตอนประสบความสำเร็จ โพสต์ข้อความแซะหรือเปรียบเทียบโดยไม่ระบุชื่อ แต่เหมือนสื่อถึงเรา เจ็ด แข่งขันแบบเงียบๆ พยายามเล่าเรื่องตัวเองให้เหนือกว่าเช่นถ้าเราซื้อของใหม่เขาจะซื้อของแพงกว่า ถ้าเราประสบความสำเร็จเขาจะเร่งรีบทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ดูโดดเด่นบ้าง แปด ทำตัวเย็นชาแบบเฉพาะเจาะจง พูดกับคนอื่นอย่างสนิทแต่กับเราดูเฉยชาตัดบทเร็วหรือพูดห้วนห้วน เก้า ล้อเลียนในสิ่งที่คุณภูมิใจ เช่นคุณมั่นใจในผลงานหรือรูปลักษณ์พวกเขาจะพูดขำๆแต่แฝงแซะ โอ๊ยแต่งขนาดนี้จะไปเดินแบบเหรอ เก่งขนาดนี้ทำไมไม่ไปเป็น ซี อี โอ ไปเลยล่ะ คนอิจฉามักล้อเรื่องที่คุณภูมิใจ มากที่สุดเพราะมันคือจุดที่เขาอึดอัดในใจ สิบ ถามด้วยความอยากรู้แต่ไม่เคยยินดี ชอบถาม คุณทำได้ยังไงเหรอ หรือเขาเลือกคุณได้ยังไง แต่พอฟังคำตอบแล้วทำท่าไม่สนใจหรือแสดงท่าทีไม่เชื่อ สิบเอ็ด ตัดสัมพันธ์แบบเย็นชาเมื่อคุณไปได้ดี อยู่ดีๆก็ห่างเหินเฉยๆเมื่อคุณประสบความสำเร็จหรือมีความสุข อาจอ้างว่างานยุ่งไม่ว่างแต่ยังไปพบปะกับคนอื่นตามปกติ สิบสอง พยายามทำให้คุณรู้สึกไม่พิเศษ เช่นคุณบอกว่าได้โปรเจกต์ใหญ่เขาจะตอบว่า อ๋อเคยทำแล้วก็ธรรมดานะ โชคดีล่ะสิได้ง่ายจัง ลึกๆคือเขากลัวคุณ เหนือ เขาจึงรีบทำให้คุณธรรมดา สิบสาม แอบเลียนแบบคุณ แต่ไม่ยอมรับ พอเห็นคุณทำอะไรดีๆ เขาจะค่อยๆทำตามเช่นสไตล์การแต่งตัวงานอดิเรกวิธีพูด แต่พอถามก็จะตอบว่า บังเอิญ หรือชอบของตัวเองอยู่แล้ว สิบสี่ ไม่กล้าชมตรงๆแต่แสดงออกเป็นทางลบแทน ถ้าเคยพูดแบบนี้ให้คุณฟัง เห็นคนแบบนี้แล้วท้อแท้เลยนะ ฉันคงไม่เก่งเท่าเธอหรอก แต่ก็พยายามอยู่ มักแฝงทั้งความรู้สึกน้อยใจ อิจฉา เปรียบเทียบตนเอง สิบห้า พูดเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นให้เสียหน้า เช่น เธอทำดีนะแต่คนนั้นเก่งกว่าอีก เห็นเพื่อนเราได้ตำแหน่งสูงกว่าเธออีกแน่ นี่คือการลดคุณค่าคุณโดยใช้คนอื่น มาเปรียบ วิธีรับมือ อย่าโต้ตอบด้วยความหงุดหงิดให้คงความสุขุมและโฟกัสที่เป้าหมายของเรา ห่างออกมา ยังมีสติหากคนคนนั้นทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย อย่าเปิดเผยเรื่องสำคัญกับคนที่มีพฤติกรรมอิจฉาระวัง ศัตรูที่แฝงตัวในคราบเพื่อน อย่าเปิดเผยทุกเรื่องโดยเฉพาะแผนในอนาคตเป้าหมายหรือจุดอ่อน รักษาระยะให้พอดีไม่ใกล้จนถูกทำร้ายทางอารมณ์ไม่ไกลจนเป็นศัตรู รู้ทันแต่ไม่ต้องตอบโต้การเงียบอย่างมีพลังเป็นอาวุธที่ดีที่สุด โฟกัสตัวเองยิ่งคุณโตเขาจะยิ่งทุกข์เพราะคนอิจฉาอยู่กับเปรียบเทียบ เสมอ คนอิจฉาเรามักไม่ใช่คนที่เก่งกว่าเราแต่คือคนที่รู้สึกว่าเราเก่งกว่าเขา และเขารับไม่ได้ ดังนั้นถ้าเจอคนแบบนี้บ่อยๆ แปลว่าคุณกำลังเดินถูกทางของตัวเองแล้วจนเขาต้องหันมามองและเปรียบเทียบ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคืออย่าเสียเวลาเปลี่ยนใจเขาเพราะเขาอาจไม่อยากเห็นคุณดีขึ้นเลย ให้เอาแรงนั้นมารักษาคนที่เชียร์คุณจริงๆดีกว่าคนที่ดีใจกับคุณแม้เขาจะไม่ได้อะไรเลย สุดท้าย คนอิจฉาอาจทำให้เราท้อในบางวัน แต่คนที่รักและเชื่อมั่นในตัวเรา นั่นแหละจะทำให้เราเดินไปต่อได้แบบมั่นใจ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ